ตอนนี้ได้สิบนะครับ เลขหกสิบมันเบิ้งนะครับเด้อ ตอนนี้ได้ ยี่สิบนะครับ เบิ้งนะครับเด้อเลขหกสิบกัน
เอาหาหมองคิวเพิ่น เจนกีฬา จงโชคดี สาม สองหนึ่ง ไป ติดทางครับ การเดินทางเนี้ย บอด เกียรติกีฬา ลามฟ้า
ปล่อยบั้งไฟเขาไม่อยู่ใกล้สัญญาณเด้อ
ลามไปลูกลามฟ้า เปลี่ยนออกน้ำ
สี่สิบสอง
ลามฟ้า โอ้จะเป็นบอกง่ายครับเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ ตีลังกาแล้ว มา บายใจ เจ้าของสถิติห้าร้อยยี่สิบห้า ตรงป่าอ้อย ยังวันหนึ่งครับใจหัวเป็นตัวเดิน
เลขอะไรอ่ะเลขอะไร
ใจหัวเป็นตัวโยก หาง
เป็นตัวในขาวไล่ๆครับ เดี๋ยวหลุดจากเมฆเดี๋ยวจะเบิ่งออกนะครับ ตอนเมฆมันไหล หลุดจากเมฆขาวไล่บางมาเป็นป่าน้ำเงินครับ ใส่หัวเป็นตัวโยก บินสูงมากๆ เห็นน้อยครับเห็นน้อยแห้งบางนี้
น้อยนะครับเป็นได้สูงมากๆ
เกิดตัวได้ฝ่าพื้นครับ
เดินกันไปเรื่อยๆครับ
เป็นบอกไฟหนึ่งในสายลุงชัยเด้อที่ผม
เอาราคาก่อนครับลุงชัยวาทีหลังนะครับ
ร้อยยี่สิบแล้ว
หันลงมาอีกสองร้อยสิบวิ ยัง ได้ตังค์นะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับบ่มีการฟันธง หา เพราะว่าบ่อยากกินมาม่ายังมันแรง อืม ช่วงนี้มาม่าหลาย ยังมันแรง แต่ตัวนี้ฝ่ามือคืนครับใส่หัวเป็นตัวโยกนะครับ
เริ่มเห็นชัดแต่ได้นี่คือตัวใหญ่
เออมันจะปล่อยใหญ่ไปเรื่อยละทีมันต่ำลงมาก
มันจะเลยสองร้อยมันก็ตัวใหญ่เลยตัว
อ่ะเบิ่งกันไปครับเบิ่งกันไปครับเรียกเห็นนั่นละสากลนะ
สองร้อยพันไป
สองร้อยผ่านไปนะครับ
เบิ้งขาวไล่มาครับเสียด้านซ้าย
เบิ่งว่ามันสิเปิดหมวก บ่มันสิเปิดตอนไหนนะครับ มันเป็น ไฟอยากเอาทั้งหัวโยก พอสมควรครับด้านซ้ายขาวบางๆครับ แค่พัฒนากับเบิ่งกันไปนี่ละ ลงฟันครับ
คอยโยกคอยจะถอยไปเรื่อยครับ
ไปเห็นกรรมการ ทางเมืองอุดร ผู้เพิ่นจับบั้งไฟหน่อยจริงๆนั่น ยามเพิ่นสิฟันนี่เพิ่นก็สิฮอดสิบวิ จังสิจริงเพิ่นจังฟันดอก เออบ่จำเป็นต้องไปฟันล่วงหน้าไกลปานนั้น เข้าใจกันแล้วมันสิยาก ตอนนี้สองร้อยหกสิบนะครับจากกันลงมาอีกร้อยหนึ่งมือเลขที่สูสีนะครับ
ให้ความสนใจมากๆครับ
มีบอลเลขหกสิบนั่น ให้ความสนใจนำนะครับ
เบิ่งรับกันก็ได้ด้วยท่านเด้ออย่าเบิ่งอย่าเบิ่งใต้ต้นไม้ท่าน
ด้านขวาของก้อนขาวตรงแหลมๆครับ ให้ความสนใจนำนะ ตอนนี้กำลังได้สองร้อยเก้าสิบนะครับ เบิ่งกันไปไม่ได้กี่ทั้งหัวแน่นะ
จะเริ่มต้นนะครับ ขอดีก็บินไปสูงครับ สามร้อยครับ
สามร้อยผ่านไปนะครับ
เบิ่งบาทนี้หกสิบวินะ ได้บ่ ตอนนี้ได้สิบนะครับ เลขหกสิบมันเบิ่งนะครับเด้อ ตอนนี้ได้ ยี่สิบนะครับ เบิ่งนะครับเด้อเลขหกสิบนั่น
เอาหาหมองคิวให้เพิ่น
ก็ถือว่าลงได้ช่องอยู่นะครับ
ช่องช่อง
จุดที่ลงได้ช่องอยู่นะครับตอนนี้ได้สามสิบนะครับ เลขหกสิบเป็นกระบอกบวกแต่เนาะ ตอนนี้ได้สี่สิบนะครับเลขห้าสิบนี่เบิ้งคักๆนะครับ เลขห้าสิบเบิ้งคักๆเด้อท่านเลย ทำเวลานะครับตามลงมา ได้ สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะครับนะครับ